แชมป์ขายมีดสวัสดีครับวันนี้แชมป์ขายมีดจะมาแจ้งโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเดือนสิงหาคมนะครับสำหรับเดือนสิงหาคมนี้นะครับจะเป็นรอบโปรโมชั่นของมีดมาเชเต้อรัญญิกนะครับผมโดยปกติแล้วนะครับมีดมาเชเต้อรัญญิกขนาด15นิ้วนี้นะครับราคาจะอยู่ที่เล่มละ420บาทส่งฟรีนะครับแต่ในโปรโมชั่นเดือนสิงหาคมนะครับจะเหลือเพียงเล่มละ380บาทส่งฟรีนะครับพิเศษไปกว่านั้นนะครับท่านใดครับซื้อครบ2เล่มนะครับจะเหลือเล่มละ350บาทส่งฟรีครับก็จะเป็น2เล่ม700บาทส่งฟรีครับคุ้มๆไปเลยนะครับโดยโปรโมชั่นนี้นะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่1สิงหาคม 2565 นะครับยาวจนถึง 31 สิงหาคม 2565 เลยนะครับก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นสำหรับเดือนสิงหาคมเลยนะครับและเรายังมีฝักหนังเทียมแบบนี้แถมให้ทุกเล่มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในโปรโมชั่นเราก็แถมให้นะครับสวยงามนะครับเอาไว้พกติดตัวเข้าไร่เข้าสวนเดินป่ากันได้นะครับย้ำเลยนะครับว่าอย่าคิดนานเดี๋ยวสินค้าจะหมดละก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะหมดโปรโมชั่นซะก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมแชมป์ขายมีดก็มาแจ้งเตือนโปรโมชั่นนี้นะครับแล้วก็ต้องขอตัวลาและขอกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่อุดหนุนและรับชมผมมาโดยตลอดนะครับสวัสดีครับ